สงฺกปฺปราโค ปุริสสฺส กาโม ความกำหนัดเพราะดำริเป็นกามของคน ราคะคือความกำหนัดรักใคร่ในกามคุณทั้งห้าประการ คือ รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสที่น่าใคร่น่าพอใจ ราคะเกิดขึ้นเพราะมีความดำริ คือความคิดเป็นมูลราก เช่น เมื่อได้เห็นรูป เราคิดไปว่ารูปนี้สวยงาม น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ ก็เกิดเป็นราคะขึ้นมา ได้รับสัมผัสแล้วคิดไปว่า สัมผัสนี้ช่างน่าปรารถนาเหลือเกิน ก็เกิดเป็นราคะขึ้นมาได้เช่นกัน จะเห็นได้ว่าราคะเกิดมาจากความคิดที่เราปรุงแต่งไปในทางที่ชอบใจ หากเราไม่คิดไปในทางที่พอใจชอบใจ เมื่อเห็นรูป ได้ยินเสียง ได้กลิ่น ได้ลิ้มรส ได้รับสัมผัส แล้วพิจารณาให้เห็นตามเป็นจริงว่า รูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัสนั้น เป็นสิ่งที่มีเกิดมีดับเป็นธรรมดา ไม่มีสิ่งใดน่าปรารถนาหรือน่าพอใจ ก็จะทำให้คลายความกำหนัดเสียได้